โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมมาทำคลิปอะไรวันนี้ผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire Battleground ผมนะฮะโดยสิ่งที่ผมเจอในคลิปนี้ผมก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผมกำลังเล่น Free Fire อยู่แหละครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ได้อัดเสียงเอาไว้ครับผมนะก็เลยต้องอัดเสียงทับตามครับผมนะฮะ โดยสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ผมและภาพที่คุณเห็นต่อไปนี้ผมก็คือ Bug ใน Free Fire ผมนะครับโดยจุดเริ่มต้นมีอยู่ว่าผมก็เล่น PUBG กับเพื่อนผมนี่แหละครับผมนะฮะแกออมสินนะทีนี้มันก็ทำการไปยิงรถคันหนึ่งพังครับผมคือรถคันนี้ครับผมนะฮะนี่นะฮะก็มีศพคนอยู่ครับผมนะฮะแต่ว่านะครับ คุณสังเกตในแบบดีๆครับผมมันจะมีสัญญาณรถอยู่ใช่ไหมฮะ ซึ่งเวลาสัญญาณนี้มันจะบอกว่ามีรถมาทางทิศทางไหนครับผมนะครับแต่ว่าไอ้รถคันนี้ครับผมนะฮะมันก็ด้านนะครับพังไปแล้วใช่ไหมแต่ประเด็นคือไอ้สัญญาณรถนี่มาจากไหนนะผมแล้วก็ผมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยครับผมนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนตามไปรถคันตามทางที่ผมวิ่งไปครับผมรถคันนี้ครับผมนะฮะก็คือแบบว่า รถคันนี้มันยังไม่พังครับผมทางที่จริงๆมันพังไปแล้วนะฮะแล้วก็บอกว่ามีคนนั่งอยู่ด้วยครับผมนะฮะถ้าไม่มีคนนั่งอยู่มันก็ไม่ขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นเรื่องประหลาดๆใน Free Fire ครับผมนะฮะที่ผมได้ประสบพบเจอมาครับผมนะฮะโอเคนะฮะ ก็สำหรับคนอื่นที่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้รถคันนี้เอารถอะไรแบบนี้มาก่อนก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าพี่ผมเคยเจออะไรแบบนี้ด้วยนะพี่โอเคก็เป็นว่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
I won't let time let it go.